ความสําคัญของการดูแลสนามฟุตบอลหญ้าเทียมหลังการขายทําไมการดูแลสนามฟุตบอลหญ้าเทียมจึงสําคัญไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามแต่คือการลงทุนที่คุ้มค่าในยุคที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั้งในสถานศึกษาการเดมีฟุตบอลและสนามให้เช่าทั่วไปหลายคนมักมีความเชื่อว่าสนามประเภทนี้ติดตั้งครั้งเดียวจบไม่ต้องดูแลรักษาซึ่งเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างยิ่งในความเป็นจริงแล้ว การดูแลรักษาสนามหญ้าเทียมอย่างสม่ำเสมอและถูกวิธีคือหัวใจสำคัญที่ไม่เพียงแต่จะรักษาสภาพสนามให้สวยงามน่าใช้งานแต่ยังส่งผลโดยตรงต่อความปลอดภัยของผู้เล่นอายุการใช้งานของสนามและประสิทธิภาพในการเล่นอีกด้วยบทความนี้จะพาไปเจาะลึกว่าเหตุใดการดูแลสนามฟุตบอลหญ้าเทียมจึงเป็นสิ่งที่เจ้าของหรือผู้จัดการสนามไม่อาจมองข้าม 1. เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้เล่น player safety นี่คือเหตุผลที่สำคัญที่สุดการละเลยการดูแลรักษาสนามหญ้าเทียมนำไปสู่ความเสี่ยงในการบาดเจ็บของผู้เล่นได้โดยตรงการอัดแน่นของชั้นเม็ดยางอินฟิลคอมเพล็ชันเเมื่อใช้งานไปนานๆชั้นเม็ดยางหรือทรายอินฟิลที่ช่วยรองรับแรงกระแทกจะอัดตัวกันแน่นทำให้พื้นสนามแข็งกระด้างเหมือนพื้นคอนกรีตเมื่อผู้เล่นล้มหรือปะทะจะไม่สามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดีพอนำไปสู่การบาดเจ็บรุนแรงได้ใบหญ้าล้มแบน การไม่แปลงญ้าอย่างสม่ำเสมอทำให้ใบญ้าล้มแบนและไม่สามารถพยุงข้อเท้าของผู้เล่นได้ดีเท่าที่ควรเพิ่มความเสี่ยงต่ออาการข้อเท้าพลิกพื้นผิวที่ไม่สม่ำเสมอการที่เม็ดยางกระจายตัวไม่เท่ากันทำให้เกิดเป็นหลุมหรือเนินเล็กๆบนพื้นสนามซึ่งอาจทำให้ผู้เล่นสะดุดล้มได้ง่าย 2. เพื่อประสิทธิภาพการเล่นที่ดีเยี่ยม optimal performance สภาพสนามส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของเกมฟุตบอลการเคลื่อนที่ของลูกฟุตบอล สนามที่ได้รับการดูแลอย่างดีมีการเกรดชั้นนิ่งฟรีอย่างสม่ำเสมอจะทำให้ลูกฟุตบอลกลิ้งและกระดอนได้อย่างเป็นธรรมชาติและคาดเดาได้ในทางกลับก,กันสนามที่แข็งหรือมีเม็ดย่างไม่สม่ำเสมอจะทำให้บอลวิ่งเร็วหรือกระดอนผิดปกติไปการยึดเกาะของรองเท้าใบหญ้าที่ตั้งตรงและชั้นนิ่งฟรีที่เหมาะสมจะช่วยให้รองเท้าสตาร์ทของผู้เล่นยึดเกาะพื้นสนามได้ดีสามารถเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ได้อย่างมั่นใจ 3. เพื่อยือดอายุการใช้งานให้ยาวนานที่สุด Longevity Durability สนามฟุตบอลหญ้าเทียมคือการลงทุนที่มีมูลค่าสูงการดูแลรักษาที่เหมาะสมคือการปกป้องการลงทุนนั้นให้คุ้มค่าที่สุดป้องกันการสึกหรอของใบหญ้าการแปลงหญ้าอย่างสม่ำเสมอช่วยทำให้ใบหญ้าเฟเบอร์สตั้งตรงป้องกันไม่ให้ใบหญ้าหักงอหรือแบนราบติดกับพื้นซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้สนามเสื่อมสภาพก่อนเวลาอันควรรักษาสภาพชั้นนิ่งฟิล การดูแลรักษาช่วยให้ชั้นนินฟินไม่อัดแน่นจนเกินไปและมีการกระจายตัวที่เหมาะสมซึ่งเป็นส่วนสําคัญที่ช่วยปกป้องผานรองด้านล่างแบค g ของหญ้าเทียมไม่ให้เสียหายรักษาสิทธิการรับประกันวอร์รนที่เศร้าผู้ผลิตและติดตั้งสนามหญ้าเทียมส่วนใหญ่มักมีเงื่อนไขให้เจ้าของสนามต้องมีการบํารุงรักษาตามรอบที่กําหนดหากละเลยในส่วนนี้อาจทําให้การรับประกันสิ้นสุดลงได้ 4. เพื่อความสวยงามและภาพลักษณ์ที่ดี e s t h ต t ิ c s สนามที่เขียวชะอุ่มใบหญ้าตั้งตรงเส้นสนามคมชัดและสะอาดตาย่อมสร้างความประทับใจและดึงดูดผู้ใช้งานได้มากกว่าสนามที่ดูโซมและสกปรกสิ่งนี้ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับสโมสรโรงเรียนหรือธุรกิจสนามเช่าของคุณ5เพื่อสุขอนามัยที่ดีให้จริงสนามฟุตบอลเป็นแหล่งรวมของเหงื่อคลายฝุ่นและเศษสิ่งสกปรกต่างๆหากไม่ทำความสะอาดอาจกลายเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรียได้ การทำความสะอาดพื้นผิวสนามเป็นประจำจึงเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อสุขอนามัยที่ดีของผู้เล่นทุกคนหัวใจหลักของการดูแลรักษาสนามหญ้าเทียมการดูแลรักษาสนามหญ้าเทียมโดยทั่วไปประกอบด้วยการแปลงหญ้า brushing grooming เาควรทำเป็นประจำเพื่อทำให้ใบหญ้าตั้งตรงและเกลี Shannon ่ยชั้นนิ่งฟิลให้สม่ำเสมอการเติมและปรับระดับชั้นนิ่งฟิลตรวจสอบระดับของเม็ดยางทรายในบริเวณที่มีการใช้งานหนะัก เช่นหน้าประตูและจุดโทษและเติมให้ได้ระดับที่เหมาะสมการทำความสะอาดกำจัดขยะใบไม้และสิ่งแปลกปลองออกจากสนามเป็นประจำการทำความสะอาดเชิงลึก deep cleaning เศร้าอาจจำเป็นต้องทำทุกๆ1-2ถึงปีเพื่อกำจัดฝุ่นที่อัดแน่นในชั้นนินฟิลและค่าเชื้อโรค